สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมสวัสดีวันที่ 18 มิถุนายน 2564 นะครับผมวันนี้นะครับผมที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับสำหรับคนที่สมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 3 นะครับผมบางคนนะครับที่กดเข้าไปที่แท็บเมนูโครงการคนละครึ่งนะครับจะมาเจอกับข้อความแบบนี้นะครับผมที่เขียนคำว่ากรุณายืนยันตัวตนเพิ่มเติมเพื่อใช้สิทธิ์โครงการเนื่องจากการยืนยันตัวตนของคุณยังไม่สมบูรณ์กรุณาทำการยืนยันตัวตนด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เจอข้อความแบบนี้นะครับหมายความว่าท่านจะต้องทำการยืนยันตัวตนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนใหม่นะครับหรือว่าคนเก่านะครับสำหรับมือถือเครื่องนี้นะครับผมก็เคยใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 1 เฟสที่ 2 มาแล้วนะครับแล้วก็ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะด้วยนะครับผมแต่ระบบนะครับก็ยังคงให้ทำการยืนยันตัวตนใหม่นะครับผม สำหรับตอนนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแน่นอนแล้วนะครับผมสำหรับทั้งคนใหม่แล้วก็คนเก่านะครับผมแต่ถ้าเกิดเข้ามาแล้วเจอกับ ข้อความแบบนี้นะครับก็ให้กดปุ่มยืนยันตัวตนสีฟ้าๆนะครับเพื่อทำการกรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อันดับแรกนะครับกดไปที่คำว่ายืนยันตัวตนนะครับ ระบบก็จะเด้งมาที่หน้าการจัดการข้อมูลยืนยันตัวตนนะครับให้เราอ่านข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็มากดตรงปุ่มที่เขียนคำว่ายินยอมนะครับ แล้วก็กดปุ่มยืนยันนะครับ เสร็จแล้วก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอรีวิววิธีการยืนยันตัวตนด้วย การสแกนใบหน้านะครับผมกดไปที่สแกนใบหน้านะครับ เสร็จแล้วก็มากดที่สแกนใบหน้านะครับผม เดี๋ยวผมจะให้เจ้าของเครื่องนี้นะครับมาทำการสแกนใบหน้านะครับผมให้ดูกันสดๆเลยนะ เดี๋ยวดูนะครับผม ให้หน้าอยู่ข้างในครับกระพริบตานะครับแล้วก็ค้างหน้าไว้นะครับผม ค้างหน้าไว้นะ รอสักครู่นะครับ
นั่นเห็นไหมเอาใหม่
เดี๋ยวลองใหม่นะครับถ้าเจอการแบบนี้ให้ลองใหม่นะครับผม โอเคปรับมุมกล้องไปครับผม ไม่ต้องเห็นหูนะครับให้เห็นหน้ามองที่รูกล้องข้างบน ใกล้แล้วให้ปิดกระพริบตา กระพริบตาปึ๊บปึ๊บปึ๊บค้างหน้าไว้หน้าค้างไว้ หน้าค้างไว้หน้าค้างไว้ เย้ แบบนี้นะครับถือว่าผ่านแล้วนะครับผมเดี๋ยวต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ ขั้นตอนต่อมานะครับผมเมื่อเรามาอยู่ในหน้านี้นะครับหลังจากที่เราสแกนใบหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้เรามากรอกข้อมูลบัตรประชาชนนะครับโดยกดเข้าไปที่ รูปดินสอตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวขอใช้มือขวานะตรงนี้นะครับให้กดเข้าไปนะครับปึ๊บ เราก็จะเจอกับชื่อนามสกุลของเรานะครับแบบนี้เลยนะรอบนี้เนี่ยเขาจะให้กรอกชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษด้วยนะ โอเคนะครับโอเคต้องมีเพศด้วยเหรอ อ้าวโอเคครับก็เดี๋ยวมาเลือกคำนำหน้าก่อนนะครับ เป็น ตามบัตรประชาชนนะครับเป็นตามบัตรประชาชนนะวันเดือนปีเกิดนะครับผมให้เรียบร้อยนะครับแบบนี้นะ สำหรับมือถือของใครนะครับตอนนี้ที่ผมเห็นแจ้งมามีปัญหานะว่ากดปุ่มวันเดือนปีเกิดไม่ขึ้นนะครับผมที่ผมไปหาข้อมูลมาก็คือว่าให้ทำการลบแอปพลิเคชันเป๋าตังออกไปก่อนนะครับแล้วก็ให้ทำการดาวน์โหลดติดตั้งใหม่นะครับมันถึงจะกดเข้าไปเลือกวันเดือนปีเกิดได้นะครับก็ลองดูนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่ผมได้กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ทำการตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะกดปุ่มบันทึกนะครับ ที่ด้านล่างนะครับผม หลังจากที่กดปุ่มบันทึกแล้วนะครับก็ให้มากดปุ่มยืนยันข้อมูลนะครับ เมื่อกดปุ่มยืนยันข้อมูลนะครับผมระบบก็จะมาที่หน้านี้นะครับที่เขียนคำว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลการยืนยันตัวตนนะครับระบบจะแจ้งการตรวจสอบผลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับหรือกดปุ่มตรวจสอบสถานะล่าสุดนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดปุ่มตรวจสอบสถานะล่าสุดนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ตอนนี้ก็แจ้งขึ้นมาว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลการยืนยันตัวตนนะครับระบบจะแจ้งผลการตรวจสอบผ่านแอปเป๋าตังนะครับกดตกลงก่อนนะ โอเคเดี๋ยวออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เข้ามาที่แท็บเมนูโครงการคนละครึ่งนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับปึ๊บ อยู่ระหว่างดำเนินการยืนยันตัวตนเพิ่มเติม นะครับผมตอนนี้ระบบก็แจ้งว่าอยู่ระหว่างดำเนินการยืนยันตัวตนเพิ่มเติมนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับผมก็ใช้เวลารอประมาณ3ชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจาก3ชั่วโมงแล้วนะครับผม และสำหรับท่านใดนะครับที่ได้ทำการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเจอกับข้อความแบบนี้นะครับ เมื่อกดเข้าไปที่แท็บเมนูโครงการคนละครึ่งนะครับก็จะเจอกับข้อความที่เขียนว่า โครงการคนละครึ่งสามารถใช้ได้วันที่1กรกฎาคม 2564 นะครับผมหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็รอใช้สิทธิ์ในวันที่1กรกฎาคมเป็นต้นไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ติดปัญหาตรงไหนนะครับรบกวนพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็สุดท้ายนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ